ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายท็อป PG 168เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงก็มาอยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่เนาะครับเนาะ กับผมก็พามางัดทางงัดเกมอันพีระมิดโบนันซ่าเนาะครับเนาะกับผมก็พกทุนมาที่ 60,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะกับผมก็สำหรับค่ายท็อป PG 168 นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่ยูทใหม่เลยนะครับมา ต้องจัดหนักจัดเต็มหน่อยละกันนะครับยูทใหม่พี่น้องเอ้ย อธิเบส300ละกันเนาะมา เจอโบนัสที่ 30,000 ฟังเสียงรถ หาวดอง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 นะครับผมเอา ยินดีด้วยคุณชนะรางวัล10สิทธิ์สปินเอาจะกินอย่างของข่อยดอกครับมาใครจะว่าอะไร มาอภินิหารยูดไหมครับผมคุณลอยตุกตุ๊บ บ่สมพรปากข่อยเลย คุณลอยคุณลอย โอ้ย โอ้ยคุณหลายๆกับไรใส่น้องหาขวามึงเลย เฮ้ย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 หยุดไม่ก็สิเล่นข่อยเลยสันบ่เดี๋ยวนี้ ก็มาดิครับได้อยู่ได้อยู่โอ้ย คุณลอยตกตุ๊บลงมาเนาะ กับข้าวครับกับข้าว คุณลอยตกตุ๊บลงมาเอ้ยนะครับผม สล็อตค่าย PG นี่ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่แตกหนักนะครับผมนะแตกแบบตกใจเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับถ้าได้แตกเนี่ยคุณลอยคุณลอย อุ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่นะครับคุณ20ก็เตะก็สิครับผม กับข้าวครับกับข้าวสวย พีระมิดโบนันซ่านะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คนเล่นกันเยอะนะครับผมนะสไตล์คล้ายๆกับสวีทโบนันซ่าเลยนะครับผม สไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับ โอ้ย อภินิหารยูดไม่ข่อยเนาะแตกไปตาเหลือตัวนี่หลีวะ ได้กำไร600พี่น้อง ลงทุนไป 30,000ได้กำไร600นะครับเอ้า <laughs> ดีแล้วมันบ่จริง อ่ะครับผมไปกันต่อที่ไม้ที่2นะครับ อภินิหารหลวงปู่โดเรมอนนี่ไม่ทำงานเลยนะครับผมนะช่วงนี้นะครับ สงสัยต้องจับศึกแล้วนะครับแบบนี้ บ่ได้เรื่องได้เล่าอย่างเลยเดี๋ยวนี้ แต่เปียไปเจอหอยมาเนี่ย <laughs> ใส่ขบวนตอนนึงมา โอ้ยหน่อย ไหลไหลไหล อุ้ย เสียดายตัวคูณนะครับ น่าจะโดนจังหวะแบบ คอมโบตอนยังละคูณร้อยตกตุ๊บจังสี่แม่ ค่อยนึกภาพไว้ เป็นแค่การจินตนาการถอนั้นนะครับผมนะลวกนั้นไม่มีอะไรเลย คูณ20ได้ใช้งานอยู่ครับผม เนี่ยบังยังเสียของเบิดเลยนะครับ โอเคนะครับไม้ที่สองก็เกลือตามระเบียบ ไปต่อไม้ที่สามนะครับ ก็มีแตกแน่บ่แตกแน่แหละครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อย่า เกลือไหลเถอะเดี๋ยวค่อยเบิดดัก จัดมางามๆคูณร้อยแล้วนะ คูณร้อยคูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน สวย ไหลไหลไหล โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้คูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน คูณร้อยคูณร้อย คูณร้อยคูณร้อย คูณร้อยคูณร้อยเอา อู้เอาไหนอยู่นะครับ1,700อุ้ยรอดตัวไปเกือบตายพี่น้องเอ้ยเตะก็สิครับผม กับข้าวครับกับข้าวอุ้ยรอดตัวพี่น้องเอ้ย อ่ะใบนี้ก็ได้เป็นหมื่นอยู่นะครับผม รอดตัวไปเนาะเกือบเบิดไปนะครับผม <laughs> อภินิหารยุทธใหม่ไม่ทำงานนะครับผมนะ แต่ว่ามัน ก็พอได้อยู่ละครับผมมันก็บ่ถือว่าขี้ไล่ดอกอะ ถ้ามันแตกสู้ไหมมันก็บ่แม่นแนวเนาะ ไม้นี้กดมาตั้ง 7-8 หมื่นเนาะ ได้ลงอ่างเลยล่ะถ้ากดมา 7-8 หมื่นเนี่ยบอกได้เลย โอ้ย เอาคูณร้อยแตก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  คูณ127ก็เตะกันสิครับผม กับเขาอู้เสียดายว่าพี่น้องเอ้ย ตัวไปคูณมันหน่อยโพดนี่ครับ เอาคูณร้อยแตกอีกรอบสองสมพรปากคูณร้อยแตกอีกรอบสองคูณ108ดอกนี้ก็เตะกันสิครับผม กับข้าวครับกับข้าวเอากำไรนี่เมียนพี่น้อง คูณร้อยแตกมึงเปลี่ยนได้มาดิมึงเปลี่ยนได้มาดิ คูณร้อยแตกสองรอบอ่ะเอา ก็มาดิครับ เอาฟรีเกมในฟรีเกมก็มานะครับสวย ไม่นี่ละไม่นี่ละครับผมเตรียมลักไก่ได้เลยนะครับผมนะได้กำไรแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย free spin กับ free spin ควางแท้เนาะแม่มันเอ้ยนะครับ เอาไหลมาเทียมา ไหลมาเทียมาบัตรทีนี้ โอ้ย ได้อยู่ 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 คูณร้อยแตกสองรอบเนาะ ป๊าดว่ะ คือฟลุกคักฟลุกแน่แท้วะ เอ้า ได้อยู่นะครับผม บ่ขี้ร้าย บ่ขี้ร้าย 58,000 เนี่ย เอา โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอันพีระมิดโบนันซ่านะครับ อ่ะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายท็อป PG 168 นะครับผม ก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผม ไปหาเล่นแนวใหม่ดีกว่าเนาะ แตกแล้วก็แยกย้ายกันครับผม ป้าป้าป้าย ขมุย